สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม ต็อกตั้ม พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์ ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับ ดำเนินมาถึงตอนที่ หกสิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รายการกีฬาที่จะพูดคุยกับคุณในทุกๆเรื่องราวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของกีฬาประเภทไหน ฟุตบอล เทนนิส หรือว่าเป็นอเมริกันฟุตบอลนะครับ อเมริกันเกมส์ทั้งหลายคุยกันที่นี่นะครับ อยู่กับผมพรรษิษฐ์ วิชญคุปต์นะครับ มีหลากหลายประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบาดเจ็บผลการแข่งขันที่พลิกล็อกเหลือเกินนะครับ แล้วในวีคต่อไปที่จะถึงมีเรื่องราวเรื่องไหนน่าจับตามอง มีเกมคู่ไหนน่าจับตามองบ้างแน่นอนครับ เหมือนเดิมนะครับ นอกจากอยู่กับผมแล้ว อยู่กับพี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาติด้วย
สวัสดีครับ
ผม โอเค มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือพี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาตินะครับ ผู้ชายที่อบอุ่นที่สุดในสามโลกนะครับ
โอ้โฮ
สปอร์ตรุ่นใหญ่ใจดีมีรหัสแจก
โอ้โฮ <laughs> อันหลังนี่น่าสนใจนะ
<laughs> เออ อันหลังนี้น่าสนใจ อุ๊ย เสื้อเท่จังเลยอะ
อา ไม่ได้
อันนี้นี่
พลิกล็อกชนะมาต้องใส่เสียหน่อย
อันนี้อยู่ อันนี้นี่อยู่แถวๆซอยนานาป่ะ เคยได้ยินแต่รุ่นพี่พูดนะ ไม่เคยไปเลยอะ ไม่รู้ว่าแบบมันเจ๋งไม่เจ๋งอะไรยังไงนะ วันนี้เนี่ยรายการเราจะดูดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
รายการเราจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ
มีแบบแผนที่ค่อนข้างชัดเจน
อืม
<laughs>
<chuckles>
นะฮะ เรามีรันดาวด้วยนะฮะ รายการวันนี้เนี่ย
โอ้โฮ โอ้โฮเท่มาก
<chuckles>
เท่มาก
เออ โคตรเท่เลยนะฮะ แน่นอนครับ แล้วเราก็จะเปิดช่วงใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งช่วงนั้นจะเป็นช่วงอะไรไม่ต้องรอกันนานแล้วนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ นั่นก็คือว่า Tocktum Talk in Number พร้อมแล้วไปเจอกันครับ เราจะหยิบเอาตัวเลขเล็กๆน้อยๆมาสัก สองถึงสาม
อืม
ตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ จะนำมาบอกเล่ากัน เราก็จะได้พากัน flashback ย้อนกลับไปถึงในสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับในสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับ
ได้เลย
เริ่มต้นกับที่ตัวเลข หนึ่งร้อย ครับพี่สุเมธ หนึ่งร้อย นะครับ เชื่อหรือไม่ครับ นั่นคือตัวเลขของ Stefon Diggs นะครับ กลายเป็นผู้เล่นของ Bills คนที่สอง ในประวัติศาสตร์แล้วครับ พี่สุเมธคุณผู้ชมครับ ที่รับอย่างน้อย หนึ่งร้อย หลาทั้งสองเกมแรกของฤดูกาลนะครับ ขึ้นไปทาบกับตำนานรุ่นพี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ อันเดรีด นะครับ เราก็ต้องบอกว่าถ้าวัดกันตรงๆ ถือว่า ดิกส์อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำไปครับพี่สุเมธคุณผู้ชม เพราะว่า สอง เกมที่ผ่านไปเนี่ย ณ ตอนนั้นย้อนกลับไปเนี่ย รีดเนี่ยทำได้ร้อยหลา สอง เกมจริงนะครับ แต่ว่ามีแค่ สอง ทัชดาวน์ ขณะที่ดิกส์เนี่ยเอาไป สี่ ทัชดาวน์แล้วนะครับ และทีนี้ถ้าเกิดว่ารวมกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ทัชดาวน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ตัวของดิกส์เองเนี่ยนะครับ มาอยู่กับ เอ่อ Bills ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นทัชดาวน์ที่ สิบ แล้วนะครับ ที่อัลเลนขว้างให้กับดิกส์รับได้ใน เอ่อ เกมการแข่งขันที่ Bills ลงเล่นใน prime time เออ แปลกไหมพี่สุเมธเพราะเขาบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในช่วงเวลาเดียวกันเลยนะครับ
ครับ ครับ
คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ย ไม่มีคู่ ควอเตอร์แบ็ก กับคู่ปีกนอกคู่ไหนรับทัชดาวน์ได้มากกว่านี้อีกแล้วนะครับ ในเกม prime time เช่นเดียวกันครับ เฮ้ย จะรับมากจนเป็นแชมป์ไปเลยไหมเนี่ย นี่
โอ้ ก็ต้องลองดูแต่
แซะ แซะ แซะนะครับ
ต้องบอกแบบนี้นิดหนึ่งก็แล้วกันว่า ทีมที่ สตาร์ต ดี ๆ เนี่ย มันก็ไม่ใช่หมายถึงว่าจะต้องเอ่อ
อืม
ไปจนถึงซุปเปอร์บง Super Bowl ได้ทุกทีมนะ มันต้องดูว่าความสม่ำเสมอ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการบาดเจ็บ คือถ้าเกิดผู้เล่นที่เป็นตัวหลัก
อืม
ๆ เกิดเจ็บ แล้วตัวสำรองขึ้นมาแทนได้ไม่เต็มที่เนี่ย โอกาสที่จะพลาดพลั้งมันก็มีเหมือนกัน
อืม ไปต่อกันที่ตัวเลขที่สองครับ ตัวเลข ยี่สิบสาม หลายคนแว็บแรกนึกถึงไมเคิลจอร์แดน แต่ไม่ใช่นะครับ
<chuckles>
ยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวเลขในเกม Green Bay เอาชนะทางด้านของ Chicago Bears สมราคาที่พี่สุเมธบอกเลยนะครับ เจ็บช้ำมาจากไหนนะครับ
ครับ
ขอให้มาเจอ Bears เดี๋ยว Green Bay จะฟื้นเองนะฮะ แล้วแม่งก็ฟื้นจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
ชัยชนะนัดนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ดต่อสิบ นะครับ ส่งผลให้ทางด้านของ Aaron Rodgers เอาชนะ Bears เป็นเกมที่ ยี่สิบสาม แล้วนะครับ ถือว่าเป็น ควอเตอร์แบ็ก ของ Green Bay Packers ที่ชนะ Bears มากที่สุดเทียบเท่ากับ Brett Favre ครับ ที่สำคัญเนี่ยเป็นเกมชัยชนะนัดที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ใน เอ็น เอฟ แอล ของ Green Bay แล้วนะครับ ขออีกหนึ่งนัด และถ้าสัปดาห์หน้า Bears แพ้ พวกเขาจะขึ้นเป็นทีมที่ชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ็น เอฟ แอล เทียบเท่ากับ Bears แล้วครับ
เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็แล้วกันว่า ไอ้สถิติที่ชนะกันยาวนานแบบนี้ เนื่องจากว่าทั้ง Packers แล้วก็ทั้ง Bears เนี่ย เป็น สอง ทีม เขาเรียกว่าเป็นยุคก่อตั้ง คือทั้ง สอง ทีมเนี่ยก่อตั้งสโมสรมาในปี พันเก้าร้อยสิบเก้า ก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะมีเกมที่ชนะเยอะแบบที่เราเห็นอยู่
ครับ เลขสุดท้ายในวันนี้ก็คือเลขหกครับ มาจาก ควอเตอร์แบ็ก ที่เราเคยปรามาสจริงๆ พี่สุเมธคนเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับผม
โอ้โฮ โยน โยนขี้มาทางนี้เลยเนี่ยนะ
<laughs> เออ <laughs> พี่เป็นพี่ห้ามเถียง
<laughs> เออ โอ้ เหรอ อ้าว ตามสบาย <chuckles>
<chuckles> นะครับ เลขหกครับ เป็นของตัว อาร์ นะครับ ควอเตอร์แบ็กของ
ครับ
Miami Dolphins นะครับ ที่ปราบ Ravens ไปได้เนี่ย ในเกมนั้นนะครับ เขาขว้างถึง หก ทัชดาวน์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่มากที่สุดแล้วนะครับ ในประวัติศาสตร์ของ แฟรนไชส์ Miami Dolphins สำหรับตัว ควอเตอร์แบ็ก ที่ขว้างได้มากที่สุดใน หนึ่ง เกม ก็เทียบเท่ากับ แดน มาริโน่ นะครับ และ บ๊อบ เกรซี่ นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ เขาทำได้ด้วยอายุที่น้อยมากๆนะครับ สำหรับคนที่ทำ สี่ร้อยห้าสิบ หลา หก ทัชดาวน์ แพ้คนเดียวนะครับ แพ้ทางด้านของ แพตตี้ มาโฮมส์ เท่านั้นเองครับ พี่สุเมธครับ
ต้องดูว่าการมาของ Tyreek Hill จะช่วย Tua ได้แค่ไหน ก็เป็นข้อพิสูจน์เลย เพราะการมาของ Tyreek Hill เนี่ย มันทำให้ อีริก แวดโดซึ่งเป็นตัวปีกเนี่ยมีโอกาสในการรับบอลด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ไมมี่มีสองปีกทั้งซ้ายขวาเนี่ยอันตรายทั้งคู่ทั้งฮิลแล้วก็แวดโด
อืม เอาล่ะนะครับ และนี่ก็คือช่วงใหม่ของเรานะครับกับ Tocktum Talk in Number นะครับ พื้นที่ด้านล่างยังว่างอยู่นะครับ มีใครสนับสนุนขึ้นเป็นแถบมาเนี่ยสวยเลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ย คุณผู้ชมเชื่อเรื่องปีชงหรือเปล่าครับ ผมอะส่วนตัวปีนี้เนี่ยเขาบอกผมอะชง
อ่าได้ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งก็แน่นอนฮะ เป็นโควิดกันยกบ้านนะครับ บ้านโดนปล้นด้วย โอ้โห ถือว่าปีหนักมากๆ แต่ปีนี้ เอ็น เอฟ แอล ก็ดูจะชงเยอะเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมครับ พี่สุเมธครับ เพราะว่าเพียง
ครับ
สอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ มีผู้เล่นบาดเจ็บมากมาย วันนี้ Tocktum Talk อี พี ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เราจะเจาะกันลงไปกับเรื่องราวปีชงเนี่ยแหละครับ ไปดูกันว่ามีนักกีฬาคนไหนที่โดนพิษปีชงปีนี้นะครับ เอ็น เอฟ แอล ฤดูกาลที่ หนึ่งร้อยสาม เนี่ยนะครับ แล้วมันส่งผลอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากชงเล็กน้อย เจ็บเล็กๆน้อยๆมันก็มีเยอะทีเดียว แต่ที่ดังหน่อยผมเลือกไปที่คนนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าเฮอร์เบิร์ตครับ พี่สุเมธครับ
คือเฮอร์เบิร์ตเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะ ถ้าใครได้ดูเกมถ่ายทอดสดระหว่างทางด้านของชาร์เจอร์สที่เจอกับทางชีฟส์แล้วเนี่ยจะเห็นว่า โอ้โห ตอนที่เห็นอาการบาดเจ็บของทางเฮอร์เบิร์ตเนี่ยล้มเป็นบิดเป็นตุ้งงอเราคิดว่าอาจจะเจ็บหนัก
อืมอืม
แต่ปรากฏถือว่าโชคดีมากเลย พอไปเอ็กซเรย์ไปดูแล้วเนี่ยเจ็บชายโครงไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีลุ้นแม้กระทั่งสัปดาห์นี้อาจจะได้ลงด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
เพราะเขาบอกให้ดู
อืมอืม
วันต่อวันไม่ใช่สัปดาห์ต่อสัปดาห์ นั่นก็หมายถึงว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยไม่รุนแรงเท่าไหร่
ครับ ก็ถือว่าตามที่พี่สุเมธพูดน่าสนใจ เพราะเฮอร์เบิร์ตเนี่ยถือว่าแทบจะเป็นตัวทุกสิ่งทุกอย่างของ Chargers เหมือนกัน แบบนี้เต็มที่เอาเลยผมให้เผื่อไว้เลย สอง วีค นะครับซึ่งสอง
อือฮึ
วีค ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอยู่ดีสำหรับทีมในการลุ้นลึกๆ ถูกไหมพี่
ก็ยังไม่ถือว่ารุนแรง เพราะแค่สองเกม ถ้าเป็นสองเกมจริงๆ หรือถ้าเกิดโชคดีกว่านั้นอาจจะแค่เกมเดียวเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะไม่ส่งผลเยอะ
อืม
เพราะว่ายังสามารถที่จะประคองแล้วก็มีโอกาสลุ้นเข้าเพลย์ออฟได้ครับ
คนที่สองครับ ถือว่าอันนี้เป็นเจ็บกลางๆ ไม่รู้ว่าจะพักนานไหม แล้วก็ส่งผลมากหรือเปล่า พี่สุเมธพยายามพูดถึงมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้ว วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้พูดถึงเขานะครับ
<chuckles>
นั่นก็คือตัวรับชั้นยอดเลยนะครับ
ครับ
ที เจ Watts ครับพี่
คือตอนแรกที่ข่าวออกมานี่ฟังดูเหมือนหนักเลยนะ เขาบอกว่า
ครับ
เอ่อ การที่เขาเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเอ็กซเรย์แล้วมันหนักเนี่ยอาจจะต้องพักทั้งซีซั่น
อืม
แต่พอหลังจากไปตรวจดูอย่างละเอียด
ครับ
ปรากฏว่าข่าวถือว่าดีขึ้นมานิดนึง ก็คือว่าอาการบาดเจ็บของทางวัดเนี่ยอาจจะพักแค่ประมาณอย่างมากก็คงจะประมาณสักหกสัปดาห์ ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
ไม่ถึงขนาดจะต้องเอาหรือว่าอาจจะต้องไปรอถึงนู่นปลายปี เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆ ถ้าในตำแหน่งไลน์แบ็กเกอร์ที่ทาง เอ่อ ที เจ Watt
อืม
ดูแลอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
พอเจ็บไปก็ยังถือว่ายังมีตัวที่ยังขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Devin Bush นะ หรือว่าจะเป็นทางด้านของ
อืม
เอ่อ ทางตัวอย่าง Myles Jack เพราะฉะนั้นเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ย ก็ยังน่าประคองได้ เกมรับยังมีตัวที่ขึ้นมาแทน แต่ถามว่าประสิทธิภาพจะเหมือนกับที่ทาง ที เจ Watt อยู่ไหมเนี่ย ก็อาจจะไม่เท่า แต่ดูความเสียหายก็ไม่ถึงขนาดรุนแรงจนเกินไป ตัวที่เหลือเนี่ยน่าจะพอประคองทีมเอาไว้พอได้อยู่
ครับ
อืม
โอเค เราผ่านไปแล้วนะครับกับเจ็บแบบเบาๆ ไม่ ไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากนะครับ แล้วก็มาถึงเจ็บกลางๆ พักไปพอสมควร แต่พวกนี้เกิดปีวอกแน่เลยครับ ไอ้พวกที่จะพูดถึง ต่อไปนี้เนี่ยนะฮะ
<chuckles>
เหมือนผมเลยฮะ เกิดปีวอกครับก็แบบโดน
อะฮะ
โดนจังเบอร์มากพี่ โอ้โหโดนโคตรโหดเลยนะครับปีนี้เนี่ย
ครับ <chuckles>
นะครับ เราพูดถึงเหล่านักกีฬาที่เจ็บหนักๆมากๆเลยนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้เนี่ยมีอยู่ สาม คน เดี๋ยวเรา เราจะลงรายละเอียดกัน หนึ่ง คนนะครับ คนแรกที่เห็นไปข่าวออกมาบอกปลอดภัยแล้ว แต่ยังไม่ได้ระบุว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน เป็นเกมใน Bills ที่เจอกันเนี่ยนะครับ ในเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับ เจ้าหนู ดาวิน แจ็คสัน พี่สุเมธเห็นภาพไหมฮะ
คือจริง ๆ เนี่ยถ้าเราดูจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าทาง Dane Jackson เนี่ย โอ้โฮ โดนแบบเหมือนหนัก แต่ไอ้ที่โดนหนักเนี่ยไม่ใช่ว่าโดนฝ่ายตรงข้ามนะ
อืมไม่ได้โดน Titans
โดนเพื่อนร่วมทีม ไม่ได้โดนทางไท Titans เลย
อาไม่ได้โดน Titans
คือจังหวะที่เขา tackle ที่จะไปรวบเนี่ย ปรากฏว่าผู้เล่นของ Titans เนี่ยล้มลง ปรากฏว่าผู้เล่นตำแหน่ง
ครับ
safety ของทางทีมเนี่ยโถมเข้ามา แล้วอัดเนี่ยกลายเป็นว่า
อืม
โดนเพื่อนร่วมทีมอัด แล้วก็คอแบบ โอ้โฮ หงายแบบน่ากลัวมากถ้าดูจากภาพนี้เหมือนกับ
ใช่ นึกว่าหลุดไปแล้วอะ
เหมือนกับคอพับเลยอะ แต่จริง ๆแล้วเนี่ยพอ
ครับ อืม
ไปที่โรงพยาบาลดูอะไรต่าง ๆ เนี่ย ปรากฏในส่วนของคอแล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไร
อืม
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
โอเคนะครับผม แต่ว่าที่ดูเจ็บหนักมากๆจนปิดฤดูกาลไปแล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปอย่าง Dak Prescott แต่ว่าตัวสำรองลงมาก็พาทีมชนะได้นะ
<chuckles>
เออ
อา แต่อย่าลืมนะ
แต่
Dak เนี่ยที่ข่าวล่าสุดเนี่ย
ครับ
อาจจะกลับมาได้ในเกมนี้หรือเกมสัปดาห์หน้าเลยนะ
โอ
ฟังดูแล้วน่า
้กลาย
น่า น่าตกใจว่ามันจะ
กลายเป็นชงกลายเป็นชงไม่เยอะ
มันจะเป็นไปได้ไหม เอออาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นไม่ได้
นะครับแฟน Dallas ยังบอกว่า น่าตกใจเลยที่ Dak กลับมานะฮะ แต่คนนี้แหละที่ดูแล้วเนี่ยมันเหมือน
<chuckles>
<tsk> เหมือนชีวิตลิขิตไว้ก็น่าจะใช่ เจ้าหนู Trey Lance นะครับ ได้ลงมาเล่นปีนี้โอเคเราคุยกันไปแล้วกับ Jimmy G ว่าได้รับสัญญาแบบเบาหวิวมากเลยอ่ะ หกล้านเหรียญ แล้วก็เล่นนัดไหนก็เอาตังค์ไปนัดนั้นนะครับ แต่ว่าฟ้าประทานครับ เพราะว่า Trey Lance ที่ดันขึ้นมาเนี่ยเจ็บและปิดฤดูกาลไปแล้วครับพี่สุเมธ เล่าให้เราฟังทีครับ
ครับ คือเป็นความโชคร้ายอะ เพราะปีนี้จริง ๆ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ย Trey Lance ก็ถูกวางให้เป็นตัวจริง แล้ว Garoppolo เนี่ยตอนแรกก็มีข่าวลือว่าจะโดนเทรด แต่เอาเข้าจริง
อืม
ๆ เนี่ยพอสุดท้ายทีมเก็บเอาไว้ ไอ้การเก็บเอาไว้ตรงนี้กลายเป็นโชคดีเลย เพราะ Trey Lance เนี่ยสัปดาห์ที่แล้วจังหวะที่กำลังวิ่งเองเนี่ยโดนรวบข้อเท้าหัก
ครับ อืม
พักทั้งฤดูกาล แล้วก็ Jimmy G ลงมานำทีม แล้วก็สามารถที่จะเล่นงานใส่ทีมคู่รักคู่แข่งอย่าง Seahawks ได้แบบสบาย ๆ ชนะไปแบบไม่มีอะไรยากเท่าไร ก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
การที่มีจิมมี่จีเนี่ยจำได้ไหมสัปดาห์ที่เราคุยกันว่าสถานการณ์ของทางทีม
ครับ
forty-niners เนี่ยถ้าตัวจริงเจ็บเนี่ยมีตัวสำรองที่ไว้ใจได้อย่างทาง
อืม
jimmy garoppolo เนี่ยมันทำให้สถานการณ์ดูไม่รุนแรงถ้าในกรณี quarterback ตัวจริงเจ็บ
ครับ พี่สุเมธกำลังจะบอกว่า
อืม
ดีกว่าหรือไม่ ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ทรุดแน่กับการที่ Trey Lance เจ็บ แล้วมี Jimmy G ที่ขึ้นมาแบบนี้
คือจิมมี่จีต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนที่สามารถที่จะพาทีมประคองทีมได้ เราเห็นเลยว่าปีที่แล้วเนี่ยก็พาทีมไปรอบลึก
อืม
ก่อนหน้านั้นก็เคยพาทีมเข้าซูเปอร์โบว์มาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีจิมมี่จีเนี่ยอยู่กับระบบทีมมานาน
อืม
การเล่นมันก็เลยไม่เกิดการสะดุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไร
ครับ
อาจจะเป็นผลดีด้วยซ้ำ
อืม
แล้วโชคดีอย่างหนึ่งว่าองค์ประกอบทีมของทาง forty-niners เนี่ยทีมรับดี ทีมบุกอาวุธเยอะ
ครับ
แม้จะมีตัวเจ็บบ้าง แต่ว่าตัวทดแทนก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่
อืม
ก็ถ้าดูจาก paper เนี่ยยังถือว่าทีม forty-niners เนี่ยเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นเข้า เพลย์ออฟ ได้ไม่ยาก แล้วก็อาจจะไปในรอบลึกๆในรอบที่สองได้ด้วยซ้ำ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดมองไปใครบวกกว่ากันครับ Niners กับ Jimmy G หรือว่าก็ win-win ทั้งคู่
น่าจะ win-win ทั้งคู่นะ เพราะอย่างน้อยๆจิมมี่จีลงมาเนี่ย
อืม
ถ้าพาทีมชนะต่อเกมเนี่ยได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น
ต่อเกม ใช่ นัดแรกได้ไปแล้ว
ต่อเกม
อืม เช็กเข้าแล้ว
ใช่
เช็กเข้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมไม่เสียหาย จิมมี่จีไม่เสียหาย เพราะถ้าเกิดพาทีมชนะยิ่งเยอะเงินก็ได้เยอะ ไอ้จากที่ว่าได้หกล้านเนี่ยแน่นอนมันจะบวกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าจบฤดูกาลนี้ทีม
อืม
อ่าจะไม่เอาจริงๆเนี่ยแน่นอนต้องมีทีมที่รออ้าแขนรับจิมมี่จี
อืม
และจิมมี่จีได้เงินก้อนโตในตอนนั้นแน่ๆ เพราะฉะนั้นที่ว่า
ครับ
win-win ก็คือจิมมี่จีถ้าเล่นดีปีนี้ปีหน้ารอรับซอฟก้อนโต แล้วก็ทีมที่ win ก็คือว่าไม่มีเทเลนส์ก็ยังสามารถที่จะประคองจนทีมประสบความสำเร็จได้ในกรณีที่จิมมี่จีพาทีมได้ดี
อืม ช่วงนี้นะครับ สุเมธ Pick มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนวันนี้เนี่ยคู่ที่เราจะลงรายละเอียดมี สาม คู่นะครับ ซึ่งดูแล้วเป็นคู่ใหญ่มากๆ เสียดายเวลาเรามีน้อยไปหน่อยนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยเราคงได้ซัดกันเยอะ
อือฮึ
ผมไม่กวนพี่สุเมธแล้วครับ เริ่มต้นคู่แรกผมเรียงตามที่ผมสนใจนะครับ คู่แรกครับ
ครับ
พอดีเลยเราคุยถึง Trey Lance ในเกมที่แล้ว เราพาไปดูกันคู่นี้ครับ Niners กับ Broncos นะครับ วันจันทร์ เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ
ก็คือในประวัติศาสตร์เนี่ยทั้งคู่นี่ถือว่าเจอกันน้อยนะ คือที่ผ่านมาเนี่ยเจอแค่ สิบห้า ครั้ง แล้วก็ forty-niners ชนะมากกว่า คือชนะ แปด แพ้ เจ็ด แต่ถ้าเราพูดถึงรัสเซลวิลสัน รัสเซลวิลสันเคยอยู่ซีฮอค ซึ่งซีฮอคเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับ
อืม
forty-niners และที่ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของวิลสันเองเนี่ยในอาชีพเจอกับทาง
ครับ
forty-niners ในฤดูกาลปกติเนี่ยผลงานดีนะ ยี่สิบเกมที่เคยเจอกับ
ครับ
forty-niners เนี่ยชนะ สิบหก แพ้แค่ สี่ เท่านั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกมเนี้ยมันน่าสนใจตรงที่ว่า Broncos เนี่ยเล่นในบ้านเจอ forty-niners เนี่ยแน่นอนหลายคนมองว่า Broncos อาจจะได้เปรียบเนื่องจากว่าเล่นในบ้าน แต่ถ้าเราดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย forty-niners ดูจะข่ม Broncos จุดหนึ่งที่
ครับ
Broncos น่าเป็นห่วงก็คือว่า คือผู้เล่นถ้าดูจาก paper ไม่น่าห่วง แต่น่าห่วงก็คือ
อืม
coaching เพราะเราเห็นว่า
ครับ
สอง เกมที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือทางด้านของ Nathaniel Hackett ซึ่งเป็นหัวหน้าโค้ช
อืม
rookie คือเพิ่งมาใหม่ เพราะเขาเป็นอดีตโค้ชทีมบุกของ Green Bay เนี่ย สอง เกมที่ผ่านมาตัดสินใจผิดพลาดนะ ทีมควรจะชนะแต่ไปพลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่จะทำให้
อืม
Broncos ถ้าจะแพ้ในเกมนี้อาจจะอยู่ที่ coaching เหมือนเดิมก็ได้
โอ้โฮ พูดแบบนี้เนี่ย พูดแบบนี้แน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ น่ะ เชียร์ Jimmy G อะ พี่สุเมธอะ
<laughs>
หรือเปล่า หรือเปล่า สุเมธ pick คู่แรกครับ
forty-niners ครับ
เฮ้ย Dallas มันเลือก Niners ได้ไงวะเนี่ย
อ้าว ได้สิ
<laughs>
เราดูตามฟอร์มเราไม่ได้ดูตามเชียร์
โอ้ คู่ที่สองนะครับพี่สุเมธ
อะฮะ
คู่นี้ครับเป็นคู่ที่เรียกว่าเป็นคู่วัตถุโบราณชนกันนะครับ คู่ปูชนียบุคคลนะครับ
<chuckles>
Green Bay Packers จะซัดกับทางด้านของ
อะฮะ
Tampa Bay Buccaneers
Aaron Rodgers เจอกับ Tom Brady เกมนี้แหมน่าจะสนุก
ครับ
เพราะตั้งแต่เบรดี้มาที่
อืม
Buccaneers เนี่ยชนะ Packers มาตลอดทั้ง สอง เกมหลังเลยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าทาง Packers น่าจะเสียเปรียบ Buccaneers แต่มันมีจุดที่น่าสนใจก็คือว่าเบรดี้ในปีนี้เนี่ยทีมบุกโดยเฉพาะปีกเนี่ยโอ้โหดูจากในตอนตอนเอ่อเขาเรียกก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยมีตัวเด็ดๆตัวดีๆแต่พากันเจ็บไปเยอะไม่ว่าจะเป็นฮูลิโจนส์ตัวที่มาใหม่ก็เจ็บก็อดวินก็ยังไม่สมบูรณ์ก็ยังเจ็บอยู่ไมค์เอเวนสร้างปัญหาสัปดาห์ที่แล้วก่อเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นมาในเกมที่เจอกับเซนส์โดนแบนไปหนึ่งเกมโดนแบนไปหนึ่งเกม
อืม ครับ อา ๆ แบนไหมตกลง? ครับ อืม
เพราะฉะนั้นปีกตัวหลักๆที่ควรจะเป็นปีกตัวที่จะทำให้เบรดี้มีอาวุธกลายเป็นว่าลงไม่ได้เนี่ยมันจะส่งผลทีมต้องไปเซ็นเอาโคบีซี่อดีตผู้เล่นของบิลส์เนี่ย
ครับ อืม อา เออผมเห็นข่าวอยู่เมื่อเช้า
มา อยู่ในทีมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเกมจากที่คิดว่าเบรดี้น่าจะมีโอกาสมากกว่าเนี่ยมันเลยกลายเป็นสูสีและอย่าลืมว่าอีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าแนวบุกเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันมีข่าวเหมือนกันว่าเบรดี้ในปีเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับในเรื่องของส่วนตัวเนี่ยมารบกวนจิตใจพอสมควร
ครับ อืม ครับ
เพราะมันมีข่าวว่าเบรดี้เนี่ยตอนนี้แยกกันอยู่กับจีเซลวินเชน
ใช่ ๆ ก็บอกว่าก็แยกกันมาสัก
อืม
ถ้าเกิดย้อน ไทม์ไลน์ ไป ก็คือแยกกันในช่วงที่ Brady บอกว่าจะกลับมานั่นแหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ว่าแยกกันอยู่เราหวังว่ามันเพียงแค่อาจจะต้องการมีสมาธิในเกมไหมก็เลยเหมือนกับแยกกันอยู่เพื่อจะได้ไม่มีอะไรกวนใจ <laughs>
อืม เมียงอน เมียงอน
เออแต่ว่า
<chuckles> เออ
ไอ้ตรงเนี้ยมันส่งผลนะสังเกตดูว่าสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเบรดี้ดวงตาเพชฌฆาตที่เคยมีมาในเกมเนี่ย
อืม ครับ
สองเกมที่ผ่านมาดูจะหงอยๆแล้วก็ออกอาการหงุดหงิดแล้วก็รวมทั้งเนี่ย
หงุดหงิดนะ หงุดหงิด อืม ครับ
passion ในความเอ่อที่มุ่งมั่นในเกมเนี่ยดูจากสีหน้าแววตาดูมันน้อยลงไปหน่อยแต่ไม่แน่เกมนี้อาจจะเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจหรือเปล่าถ้าต้องเจอกับทีมที่มีความสามารถที่อยู่ในระดับที่ทัดเทียมกันแบบนี้
ครับ ครับ แล้วเลือกที่ไหนครับ?
นะครับ เอ่อ จริงๆเนี่ยพี่อยากเลือก Bucs นะ แต่ด้วยความไม่พร้อมหลายอย่างเนี่ย
อา
เอนมาที่ Packers นิดๆโอ้โฮ
โอเคปิดท้ายครับ พี่สุเมธครับ ก่อนที่เราจะไปฉุบฉับ ๆ กันนะฮะ คู่นี้ต้องให้เกียรติหน่อยนะครับ
ครับ
เต็งหนึ่งฟอร์มดีเจอกับทีมที่กำลังกำลังใจแข็งแรงครับ
อือฮึ
Bills เจอ
ครับ
Dolphins ครับ นายตัว อาร์ เอาอีกสัก ห้า ทัชดาวน์อะ
คือเกมที่เจอกันตรงนี้ถือว่าเป็นเกมอย่างที่บอกเป็นเกมที่เจอกันกับทีมร่วมกลุ่มเนี่ย โอเคมันอาจจะมีอะไรพลิกผันได้นะ
ครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เจ็ด เกมหลังที่เจอกับ เอ่อ ทาง Bills เนี่ย Dolphins แพ้เรียบเลยนะ
ครับ
แล้วก็ หก เกมหลังสุดที่ Allen เจอ Dolphins เนี่ยก็ชนะมาตลอด คือถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าทาง
อืม
Bills เนี่ยดูข่ม และฟอร์มปีนี้ก็เป็นฟอร์มแบบเต็งหนึ่งจริงๆด้วย และ Allen ก็เป็น
ครับ
quarterback ที่ต้องบอกว่าตอนเนี้ยเป็นว่าที่ เอ็ม วี พี เป็นเต็งหนึ่งเลย เราดูจากฟอร์ม สอง เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่าฉูดฉาดจัดจ้านดีมาก
ครับ
นะ แล้วก็อย่าง Dolphins เองเนี่ยเกมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย comeback มาได้ ก็ยังมีข้อที่จะต้องพิสูจน์กันต่อไปว่าการสตาร์ท สองศูนย์ ของ Dolphins เนี่ยมันจะทำให้ทีมเนี่ยไปได้ดีแค่ไหน เพราะหลังสุดที่ทีม Dolphins เคยสตาร์ท สองศูนย์ เนี่ยก็คือช่วงปี สองพันสิบแปด แต่เชื่อไหมว่าปีนั้นเนี่ยสตาร์ท
ครับ
สองศูนย์ จะจบด้วย เจ็ดเก้า แล้วตกรอบนะ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นที่พูดแบบเนี้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
ครับ
Dolphins จะตกรอบปีนี้นะ แต่มันเคยมีมาแล้วว่าการสตาร์ทของ
อืม
Dolphins ที่ดีเนี่ยมันยังไม่สามารถจะเป็นตัวการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูกันอีกสักระยะหนึ่ง อาจจะต้องผ่านไปสักครึ่งฤดูกาล แล้วดูว่าฟอร์มการเล่นของทาง เอ่อ Tua กับ สอง คู่ปีก ไม่ว่าจะเป็น Hill กับทาง Waddle เนี่ยทำได้ดีแค่ไหน
อืม
ถ้ายังประสานงานกันไดู้ดี
แสดงว่าด แสดงว่าดูแล้วยังไม่เชื่อใช่ไหมว่าเกมนี้เนี่ยจะหาญกล้าไปปราบทางด้าน
อือฮึ
Bills ได้
คือถึงแม้จะเล่นในบ้าน แต่คิดว่า Bills น่าจะดีกว่า เกมอาจจะสูสีเพราะทั้งคู่เนี่ยเวลาเจอกันช่วง
ครับ
สาม ฤดูกาลหลังเนี่ยแต้มออกมาสูงนะ คือเป็นการแบบดวลกันน่ะไม่ใช่เป็นเก็ตเอาทีมรับมานั่งยันกันน่ะ
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เอาทีมบุกเนี่ยซัดกัน
อืม นั่นคือสุเมธ Pick นะครับ ทั้ง สาม เกมแรกที่เราคัดกันมาแบบมีรายละเอียดนะฮะ แต่บางคนบอกว่าขี้เกียจฟัง
ครับ
ขี้เกียจฟังพี่จิ้มเลยซ้ายขวามาเลยสุเมธ
<chuckles> โอ้โฮ
Pick เริ่มต้นกันที่ Steelers กับ Browns ครับ
Browns ครับ
สุเมธ Pick ไปต่อกันที่ Texas Bears ครับ
Bears ครับ
แล้วก็ Raiders กับ
ครับ
Titans ครับ
Raiders ครับ
Chiefs กับ Colts ครับ
<chuckles> Chiefs ครับ
Lions กับ Vikings ครับ
<laughs> Vikings ครับ
Ravens กับ Patriots ครับ
Ravens ครับ
แล้วไปต่อกันที่ Bengals กับ Jets ครับ
Bengals ครับ ครับ
Eagles กับ Commanders ครับ Washington เก่านั่นเองนะครับ
อะฮะ Eagles ครับ
Saints กับ Panthers ครับ พี่สุเมธครับ
Saints ครับ
Chargers กับ Jaguars ครับ
Chargers ครับ
แล้วก็ไปที่ Rams กับ Cardinals
Rams ครับ
ส่วนคู่อีกหนึ่งคู่เนี่ยนะครับ
เออ
Falcons กับ Seahawks ครับ
Seahawks ครับ
คู่สุดท้ายปิดกันนะครับ ที่เรายังไม่ได้พูดถึง นั่นก็คือ Cowboys กับ Giants ครับ พี่สุเมธ
Giants ชนะครับ
เอาอีกแล้วอ่ะ คราวที่แล้วพี่ก็เลือกคู่แข่งของ Dallas แล้ว
<laughs>
Dallas ก็ชนะ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรายการ Tocktum Talk นะครับ อี พี ที่ หกสิบเจ็ด เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพูดคุยกันนะพี่สุเมธนะว่าครบ อี พี ที่ร้อยเราจะหาอะไรมาแจกเสียตังค์ให้คุณผู้ชมดีนะฮะ
ได้เลย
<laughs> นะก็เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ พี่สุเมธ รัตนเพ็ญชาตินะครับ แล้วผมต็อกตั้ม พรรษิษฐ์ วิชญคุปต์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ